มีนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่ในประเทศไทยประมาณกว่า 130,000 รายค่ะ ในจำนวนนี้เองนะคะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นคนอู่ฮั่นกว่า 1,300 รายนะคะที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยแต่ว่ากลับอู่ฮั่นไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่ามีการปิดสนามบิน ซึ่งเรื่องนี้เองสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ก็เข้ามาดูแลด้วยเหมือนกันนะคะ โดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกมาเปิดเผยถึงจำนวนนักท่องเที่ยวจีน ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ยังอยู่ในประเทศไทยนะคะ พบว่าในยอดสะสมเดือน1วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มกราคมนั้น นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาบ้านเรา 940,961 คนค่ะ เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วกว่า 86,000 คน แสดงว่ายังอยู่ในประเทศไทยนะคะกว่า 134,000 คนด้วยกัน แบ่งเป็นคนจีนจากอู่ฮั่น 1,324 คน จากกวางโจว 14,940 คน และเมืองอื่นๆ อีกกว่า 118,000 คนนะคะ ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางกลับไม่ได้เพราะว่าสนามบินปิด แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากจีนที่กำลังทำเรื่องขอสถานทูตอยู่ในไทยต่อก่อนนะคะ ซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ยกเว้นค่าปรับให้กรณีที่อยู่เกินสำหรับคนที่ถือหนังสือเดินทางของสาธารณรัฐประชาชนจีน และได้รับผลกระทบจากการปิดเมืองและปิดสนามบินในเมืองอย่างเช่นเมืองอู่ฮั่น เมืองหวงกาน เมืองอี้โจวนะคะทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับไปเมืองต้นทางได้ แต่สำหรับใครนะคะที่เป็นคนต่างด้าวที่ประสงค์เดินทางกลับออกนอกอาณาจักรเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเดินทางไม่ได้ก็มีการยกเว้นการเปรียบเทียบปรับการอยู่เกินกำหนดหรือว่า overstay ด้วยคือไม่คิดเงินเพิ่มนั่นเองนะคะ ส่วนผู้ที่ถือหนังสือเดินทางของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่เดินทางมาจากเมืองอื่น แล้วก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ถ้าเดินทางกลับประเทศไม่ได้ ให้ไปติดต่อขอหนังสือรับรองจากสถานทูตจีนในประเทศไทย ซึ่งก็อยู่ตรงถนนรัชดาใกล้ๆกับห้างฟอร์จูนนะคะ รับรองว่ามีความจำเป็นค่ะที่จะต้องอยู่ในประเทศไทยอีก แล้วก็ถ้าได้หนังสือรับรองจากจีนแล้วนะคะ คนต่างด้าวก็สามารถอยู่ต่อได้ไม่เกินครั้งละ 30 วัน ซึ่งตอนนี้ยังมีผู้ที่ทำหนังสือจากสถานทูตมายื่นให้กับสตม.แล้วบางส่วนด้วยเหมือนกันค่ะ